คุณผู้ชมครับขยับมาดูเรื่องเหตุระเบิดและวางเพลิงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ที่เมื่อวานนี้เรารายงานเมื่อกลางดึกของคืนที่ผ่านมาเกิดขึ้นร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันหลายแห่งเมื่อวานนี้เรานำเสนอว่า 11 จุดที่เกิดความเสียหายที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วครับเสร็จสรรพแล้วเนี่ยทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
17 จุด
อืม
เพิ่มขึ้นมาอีก 6 จุดจากที่เรารายงานเมื่อวาน กรณีคนร้ายไม่ทราบกลุ่มและจำนวนครับลอบวางระเบิดภายในปั๊มน้ำมันและร้านสะดวกซื้อในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้จนทำให้เกิดเพลิงไหม้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายครับจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่อย่างละเอียดเมื่อวานนี้นะครับพบว่า จุดเกิดเหตุทั้งหมดนั้นมี 17 จุดนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ อยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเนี่ย2จุด
อืม
คือที่อำเภอหนองจิกและอำเภอทุ่งยางแดง ส่วนที่จังหวัดยะลามี 6 จุดครับคือในพื้นที่อำเภอเมืองบันนังสตารามันและยะหา ส่วนที่นราธิวาสมากที่สุด
ค่ะ
เกิดเหตุทั้งหมด 9 จุดด้วยกัน ในพื้นที่อำเภอบาเจาะเจาะไอร้องศรีสาครสุไหงโกลกจะแนะและรือเสาะครับ ทั้งหมด 17 จุดนะครับ
อืม
หลังจากเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองได้เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ครับไปตรวจสอบความเสียหายของร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมันรวมไปถึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งในและนอกบริเวณเกิดเหตุ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงระบุว่าจุดเกิดเหตุเกือบทั้งหมดเนี่ยนะครับมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้
ค่ะ
ทั้งภายในและรอบนอกเชื่อว่ากล้องบางจุดเนี่ยสามารถบันทึกภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ ขณะที่เจ้าของร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันปตท.สาขาสุไหงโกลกครับบอกว่าแม้ปั๊มจะปิดให้บริการในช่วงเวลา 4 ทุ่มแต่ว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาเปิดให้บริการตามปกติทุกวัน
อืม
เขาเปิด 24 ชั่วโมงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ปั๊มปิดก็จริงแต่ว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยยังเปิดอยู่ โดยก่อนเกิดเหตุมีชายฉกรรจ์ 4 คนครับพร้อมด้วยอาวุธปืนครบมือนะฮะ
อืม
เดินเข้าไปในร้าน เข้าไปเสร็จเนี่ยเข้าไปข่มขู่แล้วก็ไล่พนักงานออกจากร้านให้หมดครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นทั้งหมดนะ 5 ครั้งด้วยกัน
อืม
เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันจนเพลิงเนี่ยลุกไหม้ร้านครับแล้วก็ลุกลามไปยังหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงอีกด้วยฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดอโนไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสเข้าไปตรวจสอบร้านสะดวกซื้อค่ะภายในปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะคะก็ไปพบร่างของนายมสาริศมามะอายุ 21 ปีเป็นชาวอำเภอสุไหงโกลก สภาพร่างเขาก็คือถูกไฟไหม้เกรียมนะคะอยู่ที่บริเวณข้างชั้นวางสินค้าใกล้ทางออกหลังร้านซึ่งญาติเนี่ยแจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกว่านายมะสาริศเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดการณ์ว่านายมะสาริศน่าจะเดินเข้าไปซื้อสินค้าในร้าน
ครับ
ขณะที่คนร้ายเนี่ยบังคับให้พนักงานหนีออกจากร้าน ทีนี้ด้วยความหวาดกลัวเนี่ยนายมะสาริศอาจจะวิ่งไปหลบอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่เขาคาดว่าน่าจะเป็นที่ลับตาของกลุ่มคนร้ายหรืออาจจะวิ่งไปออกทางประตูหลังร้านแต่ว่าไม่สามารถเปิดประตูได้ไงคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าพบผู้บาดเจ็บในพื้นที่ต่างๆรวมทั้งหมด7คนค่ะ
ในเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาวิเคราะห์เหตุการณ์
ค่ะ
เขาบอกว่าการเกิดเหตุของกลุ่มคนร้ายในครั้งนี้ไม่ได้ประสงค์ต่อชีวิตนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยได้มีการไล่ประชาชน ก็คือพนักงานลูกค้าให้ออกจากร้านออกจากพื้นที่ไปก่อน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก่อนที่พวกเขาจะลงมือก่อเหตุ คนร้ายกลุ่มดังกล่าวนั้นต้องการแสดงศักยภาพทำลายขวัญเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงในพื้นที่ครับเพื่อให้หยุดปฏิบัติการเชิงรุก ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและทหารเนี่ยเข้าตรวจค้นเนี่ยนะครับจับตัวบุคคลตามหมายจับรวมไปถึงการวิสามัญตัวแกนนำรายสำคัญแล้วก็ยังมีการกดดันในพื้นที่ในอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
น่าจะเป็นเพราะว่าสาเหตุนี้
อืม
หลังจากนี้นะครับได้สั่งกำชับให้มีการเฝ้าระวังจุดล่อแหลมตามหลักยุทธวิธีพร้อมทั้งสั่งให้ติดตามผลความคืบหน้าการล่าตัวคนร้ายและรายงานให้ทราบทุกระยะ เมื่อวานนี้ผบ.ตร.ท่านก็สั่งการเร่งด่วนนะครับเรื่องของการสืบสวนสอบสวนว่าทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามหลักยุทธวิธี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องทุกวันด้วยนะครับ
อืม